วันนี้จ้าจ๋ามา สระผม ในสวนมะพร้าวนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติสุดๆสระไปเล่นน้ำไป เก็บลูกอะไรนะครับ
มันเบอรี่
หมอนเบอรี่ อาทิตย์ หมอนเบอรี่อร่อยไหม
หวาน
อร่อย เอาสระผมดีๆสระผมดีๆสระให้ทั่วสระให้ทั่ว
กินไอติม
นี่มีตินหูทำผมทรงอะไรนะทำผมทรงสูงๆกันเร็วดึงขึ้นสูงๆดึงขึ้นแบบดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นดึงให้หมดเลยดึงเกะดึงผมไปให้หมดเลยเอาดึงขึ้นดึงขึ้นทำผมทรงภูเขาไฟ โอ้โหสูงมากครับสูงมากว้าวโอ้โห <laughs> เอาทำให้ได้ทำให้สูงสูง สูงสูงเลยเอาสูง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 เอาบบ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 บ โบ ยยย อุ้ย ฟองลงมาที่หน้าครับ อันนี้เป็นแชมพูเด็กนะครับมันจะไม่แสบ รู้สึกนางแบบของเราน้ำมูกจะไหลเลยนะครับไม่รู้ว่าจะป่วยหรือเปล่า โอ้ขายซอฟต์ไอศครีมด้วยเป็นคู่แข่งของ KFC นะครับผมอันนี้ คนละเท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
10 บาทอ๋อขายแพงจัง ขายเท่า KFC เลย สระผมรอบแรกก่อนสระ โอ้ยนี่ครับโอ้โห เอาเงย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  โอ้โหนางแบบของเราเซ็กซี่มากครับใส่เสื้อสีขาวซะด้วย เคล็ดลับผมสลวยสวยเงางาม เหมือนนางงาม USA นะครับผม <laughs> แค่นี้ก่อน